โอเคไป
จวดเลยครับพี่น้อง ของแท้ บ่าวอีสานคนบ้านๆสวัสดีครับผมมาครับมื้อนี้ได้เมนู จิ้มจุ่มปลานิ่นครับ เดี๋ยวมาสดๆเลยครับเดี๋ยว
เป็นไงมา
มาครับเสียบๆเหมือนกันครับ วันนี้ คิดรังสรรค์เมนูใหม่ นี่ครับน้ำจิ้มมากครับน้ำจิ้มมันแซ่บป่ะ อืม ในการอยู่ครับ ในการอยู่ มา เปิดหัวก่อนเลยครับ ลองหนึ่ง อือ พี่น้อง อืม คืออยู่คืออยู่ มันผักซี่ใส่อีกหน่อยครับพี่น้อง มันผักซี่ใส่อีกหน่อย ลาดหนาเลย
ใส่ให้กิน
มันจิ้มรสเด็ดเนาะ ใส่ผักอะไร
อืมเมนูเพื่อสุขภาพดิ ครับพี่นะ
มื้อนี้ก็ได้มาครับ สาวกุ๊กกูครับ
ครับพี่นะ
สาวสวย อ่า ฮะ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวก็มานะครับ แซ่บๆเหมือนกันครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็มีโอกาสครับ สาวกุ๊กกูเพิ่นมาเรียนนำ ก็เลยว่า อยากออกคลิป ถ่ายคลิปกินเพิ่นว่าก็เลยจัดเป็น เมนูปลานิลจิ้มจุ่มให้เพิ่นครับ แซ่บๆครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิแซ่บบ่ น้ำซุปนี่เพิ่นเฮ็ดเองนะครับนี่เพิ่นว่าโชว์ฝีมือเฮ็ดเองเลยครับ ได้การอยู่ครับ
มันจะสมสื่อกุกบ่ สูตรแบบ เฮ็ดง่ายๆเปิด YouTube เบิ่ง
แซ่บคือเก่าครับ ตอนใหญ่ๆเลย
ให้มันสุกเปื่อยๆบรีบรีบ
ได้การเนาะ นี่ครับ เออ ใส่กับน้ำจิ้มมา
อืม
โอ้ อืม สุดเลย
ชิ้นนี้
ปลานิ่นเลยมา มันเป็นปลานิ่นไม้ธรรมชาติครับเมื่อวานนี้ ไปตกปลาเดี๋ยวปลานิ่นมาเดี๋ยวมาสิบห้าตัวแล้วพี่น้อง ก็เลย จงไว้สองตัวครับเห็ดจิ้มจุ่มอีก อีกสิบสามตัวเขา เอาไปให้ทหารครับทหารมันก็ทหารกำลังจะปลดมันก็เลย พอดีได้ปลานิ่นครับ สิบสามตัว เอาไปให้ทหารอยู่กองลอย ให้ประเทศกินครับเพราะว่า เป็นทหารเก่าแล้วครับเนาะเพิ่น จะปลดสิ้นเดือนนี่ครับก็เลยเด็กปลานิ่นไปให้เพิ่นกินเลี้ยงกินฉลองกันครับในมื้อแลง ผมก็เหลือไว้ สองตัวครับไม่ให้จิ้มจุ่ม แซ่บๆครับ เฮาหาได้หลายเฮาบ่ขายครับเฮา แบ่ง แบ่งพี่แบ่งน้องกินครับพี่น้องเฮาบ่หาขายครับเฮาอยู่แบบพ่อเพียงครับพ่อกิน เฮาหลายๆเฮาก็เพื่อแผ่หมู่นำครับ มาแล้วมาแล้วสุกแล้วครับ สุกแข็งหลายมันก็เปื่อยครับพอดีเลย โอ้ย เออน้ำจิ้มยั่วๆเลย โอ้ อืม คัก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  เตะกันครับพี่น้อง สดฮ้อนๆลวกคอเจ้าบาท อืม
ไฟแรงได้ใจมาก
กระทะไฟฟ้าเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มครับ อืม นี่ครับเนื้อ ขาวๆเลยลวกแล้ว จิ้มรสเด็ด อืม ขอหยาดมาเลยครับคำใหญ่เลยครับ อืม ถึงหอนถึงแซ่บ
กินพร้อมกันกินพร้อมกัน
มา
ทำนี่ เดี๋ยวขอเป่ากันเด้อบติดก็เธอ
เอาเลยเนี่ย
โอ้ โอเค ไป
จวดเลยครับพี่น้อง ของแท้ แซ่บครับ ขออย่าแซ่บด้วยครับมื้อนี้ครับ เออ ผักเลย อืม จิ้มหลายๆเลยจิ้มมา
ปวดจริง
เอาก่อนครับมันหอนแห้งครับ
ๆ
ใบอ่อนเลยครับพี่น้อง
สุดยอด
อืมสุดยอดดีแซ่บสั่น เป็นไง วันนี้ครับ กินมาเริ่มสิเวิร์ดแล้วครับตอนนี้ เหลือแต่กันหมอแล้วเนาะ ช่วง เวลานาทีสุดท้ายแล้วครับ ก็ ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ติดตามแล้วก็รับชม คลิปของ บ่าวอีสานคนบ้าน ถ้า เอฟ ซี คนไหนอยากให้บ่าวอีสานคนบ้าน รังสรรค์เมนูไหนขึ้นมากก็ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกครับ เดี๋ยวผมจะมากินในเบิ้งครับว่า มันสิแซ่บขนาดไหนครับเอาแบบตามความเป็นจริงครับ แซ่บปะ ถ้าพี่น้องเห็นคลิปไปแล้วถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ บ่าวอีสานคนบ้านๆในการทำคลิปต่อไปเลยด้วยครับ สวัสดีครับ แซ่บๆครับ